สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและกะท่านผู้ฟังทุกท่านกับพบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มากับความหนาวเย็นพี่น้องเบิ่งยายดวนจนสวมเสื้อแขนยาวจนใส่หมวก อากาศเย็นบ้านยายดวนหนาวแล้ว บ้านพี่น้องหนาวอยู่บ่พี่น้อง ก็สิมันก็เป็นนำจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยายดวนว่าต้องหนาวล่ะเพราะว่ามันถึงฤดูหนาวแล้ว สำหรับคลิปนี้นะ ยายดวนสิเอาเรื่องราวของ แสงประหลาดผุดขึ้นกลางป่ามาเล่าพี่น้องฟัง เพราะว่าเมื่อวานนี่นะ ยายดวนถามลูกถามหลานถามน้องโจ มันเข้ามาในบ้านมันนอนกรีดยางอยู่ทุ่งนา ยายดวนถามว่า อังหำ มึงนอนอยู่ตรงไฮ่ตรงนาจังซี่ มึงเห็นผีบ่ ยายดวนถามเอ้า เจ้าคือถามประหลาดแท้ยายอันนี้มันว่าเอ้า ยายสิเอาไปเว้า ลงใน YouTube ให้พี่น้องฟัง ยายดวนว่าเนาะ มันนี่มันเลยว่า เห็นนั่นเห็นแท้มันว่าเห็นอีหลี เพราะว่า ผมไปนอนกรีดยางสวนนี่ห้าสิบไร่ ผมไปนอนปีแรกครั้งแรก ไปว่า อันมันนอนทุ่งนาแม่พี่น้อง มันสิมีอันมีป่า มีป่าอยู่ข้างป่ายางมันสิเป็นป่าแบบธรรมชาติ ป่านี่เป็นป่ามีต้นไม้ทุกต้นแบบว่าเขาเจ้ายังบ่ทันได้ไปบุกเบิกได้ดอนนี่ประมาณสิบกว่าไร่ อันดอนที่ยายดวนเคยเล่าพี่น้องฟังว่า อันยายดวนไปเก็บเห็ดแล้วเห็นอัน เห็นหม้ออัน หม้อดินแหมเขาเจ้าเอาผ้าขาวมัดปากแหม ฝังไว้หั่นนี่ล่ะดอนนี่ล่ะ เพราะว่าป่ายางมันนี่ มันสิอยู่ติดกับดอนนี่แค่มันแต่ว่ามี มันสิมีอันถนนแหมเป็นหนทางคนไปไร่ไปนาแหมว่า มันคั่นไว้ มันอยู่คนละฟากทางแหม อันป่ายางอยู่ฟากทางนี้มันนี่ ป่าไม้นั่นอยู่ฟากทางนั้น แล้วก็ทิศตะวันออกนี่ก็สิมีป่าอ้อย มันนี่ทิศเหนือก็สิเป็นป่ายางอีกส่วนหนึ่งของเจ้าหนึ่ง มันนี่ฝั่งทางนั้นก็สิเป็น ป่ายางอีกเจ้าหนึ่ง เขาก็พากันนอนกรีดอยู่หั่นล่ะ นอนกรีดนำกันแต่มันคนละสวน คนละป่าน่ะแหมป่ายางนั่น พอดีมันเว้าว่ามันไปนอนมื้อน่ะมันเป็นวันพระ ไปนอนคืนแรกน่ะ เป็นวันพระพอดีมันว่าประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆ มันก็สิลงมือกรีดยางน่ะแหม เพราะว่ามันก็เลยนอน นอนอยู่เปเปมันผูกอยู่ใต้ตารางเถียงมันก็เลย สูบยา สูบยาประมาณนั้นก็สิได้บ่ทันได้ครึ่งม้วนซ้ำ มันว่าได้ยินเสียง คือจั่งคนเว้ากันนี่มันว่าอยู่ในดอนนั่น มันก็เลยหันหน้าไปเบิ่งมันว่ามันคนมาหาอยู่หากิน มันเลยว่าไผมาหาอยู่หากินในดอนนี่ มันเว้าเนาะ พอดีมันหันไปเบิ่งมันว่า มันบ่มีคนมันเห็นแสง มันเห็นแสงลอยขึ้นจากดอนนั่นพี่น้องมันว่า ลอยขึ้นมานี่ ลอยอยู่ในดอนนั่นนี่ มันว่านั่นอุ้ยเป็นตะเบิง มันว่า มื้อเจ้าวาดภาพบ่เรียนยายดวน แสงนี่เวลามันลอยนี่ มันก็สิผ่านต้นไม้เนาะเวลาผ่านต้นไม้นี่มันก็สิบ่เห็นแสงไหมบัดนี้เวลามันไปโผล่มันสิเห็นแสงไหม มันสิมีต้นไม้ใหญ่ๆเด้มันว่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเวลาแสงมันลอยผ่านต้นไม้นี่ถ้าผ่านต้นไม้ใหญ่มันก็สิบ่เห็นแสง บัดนี้มันจังโผล่ออกมาพี่น้อง เป็นแบบนี้ไปมื้อนี้ มันว่าโอ้แสงอีหยังมันว่า ผีหลอกบ่มันคิดในใจเนาะ บัดนี้มันก็เลยแนม มันมองตามแสงเนาะ ลอยออกจากดอนพี่น้อง ข้ามป่ายาง ข้ามป่ายางอีกอันทั้งทิศเหนือนี่แหม ข้ามไปลอยไปทางวัดป่า มันว่ามัน มันเบิ่งจนจนจนเบิดจนเบิดแสงมันว่าจักไปสิ้นสุดอยู่หม้องใด เพราะว่ามันก็เป็นป่ายางเนาะมันเห็นแต่แสงระยิบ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 มันไกลแม่นบ่ล่ะ จนจนสุดสายตามันว่าจนบ่มีแสง บัดนี้มันก็เลยนอนคิดว่า แสงอีหยังออกจากดอนนี่ บัดนี้ยายดวนเลยว่า บ่แม่นของดีบ่อยู่ในหั้นยายดวนว่า พอดี มันก็เลยว่าจัก ยายดวนก็เลยเว้าบัดนี้ ยายดวนเลยว่า ตอนยายดวนไปเก็บเห็ดเด้อยายดวนสิเว้าให้โตฟัง ยายดวนไปเห็นหม้อ ไปเห็นหม้อดิน บัดนี้มันมีผ้าขาวมัดปากพร้อม ยายดวนบอกยายดวนไปขวดเห็ดเพาะยายดวนว่าเอาช้อนขวดมันดังตึงๆยายดวนบอกเนาะ อีหลีเด้อหำบัดนี้ยายก็เลยสงสัย ยายดวนบอกนำมันเนาะ ก็เลยเอาช้อนขวดขวด บัดนี้ก็เอามือปัดเอามือปัดดินออกมันเป็นผ้าขาวบัดนี้มันมีฝ้ายมีฝ้ายผูกพร้อม ยายดวนบอกมันเนาะมันก็เลยว่าเฮ้ย แบบนี้เขาเอาของไปถิ่มเด้มันว่าเอาของแบบว่าเขารักษาบ่ได้นี่แหม มันเว้า มันก็เลยว่าเจ้าเห็นตอนไหนโอ้ยายดวนเห็นแต่หลายปีแล้วเด้ เห็นประมาณ ห้วยว่ามันสิเกือบสี่สิบปีแล้ว ยายดวนบอกนำมันเนาะเว้าเมื่อวานนี่ บัดนี้มันก็เลยว่า ผมก็เลยตื่นตอนเช้า ผมก็เลยไปเล่าไปเล่าให้ลุงอีกคนหนึ่งอันที่กรีดยางอยู่สวนหนึ่งนั่นฟัง บัดนี้ เราก็เลยว่าเราก็เห็นคือกัน เราเว้านั่นออกจากดอนนั่นแต่ว่ามันสิมีทุกวันพระ ถ้าบ่มีวันพระนี่สิบ่ออกมาเลยแสงนั่น บัดนี้พอดีมันว่า มันก็เลยสังเกตอีก มันว่าสังเกตวันวันพระเจ็ดค่ำแปดค่ำ มันก็นอน นอนท่าเบิ่งแหม สายตามันนี่สิจ้องสิจ้องไปดอนนั่นเลย มันว่าบ่มี มันก็เลยว่าโอ๊ยแสงอิหยังน้อมันว่า มันอยากรู้จักเนาะ มันก็อยากรู้จักคือกัน พอดีมันก็เลยว่า หนึ่งค่ำสองค่ำสามค่ำสี่ค่ำบ่มี มันก็สังเกต มันมื้อใดวันพระสิบห้าค่ำมันสิบ่กรีดยางเดะ มันสินอนจอบเบิ่ง มันสินอนจอบเบิ่งแสงตลอด มันเว้า พอดีมื้อนั้นสิบห้าค่ำมันมีน้องคนหนึ่ง มันมาหากิน มัด มันก็เลยแวะมาสูบยานำผมมันว่า ผมสูบผมขอยาสูบจักม้วนแหน่ ก็เลยเอาให้แล้วก็พากันนั่งเว้ากันนอน อั่น มึงสิไปหากินทางใดผมสิเข้าดอนนี่แหล้วมันว่า บัดนี้ เพิ่นผู้นี้ผู้เฝ้าสวนยางนี่ก็เลยว่าโตอย่าไปเด้ดอนนั่น อ้ายเห็นแสงทุกวันพระเด้มื้อนี้ก็วันพระ มันสิลอยขึ้นจากดอนนี่ บัดนี้ผู้เพิ่นมัดนี่ก็เลยว่าผมบ่ย้านดอก ผมแฮ่งอยากพ้อผมอยากเจอเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นท้าพร้อมเดะ เออเข้าไปเบิ่งถ้าบ่เชื่ออ้ายเพิ่นผู้นี้เว้า สูบยาเบิดม้วนแล้ว ก็ย่างส่วนตัวย่างเข้าป่าดอนน่ะ บัดนี้ผมก็ขึ้นไปนอนมันว่าผมบ่กรีดยาง สิบห้าค่ำผมสิบ่กรีดยาง ผมสินอนเบิ่งแสงมันว่าอยากรู้จักคัก บัดนี้ก็นอนนอนบ่ทันได้หลับ ได้ยินแต่เสียงอั่นฮ้องวายๆออกมาจากดอนน่ะ ตาถี่ตาลานออกมา แล่นออกมา ขึ้นมาหาผมอยู่เถียงมันว่า ผมก็เลยถามว่ามึงเป็นหยังมึงจั่งแล่นโอ๊ย อ้ายว่าซั้น โอ๊ยผมเข้าไป ผมก็เพิ่งจะย่างเข้าไปเนาะผมได้ยินเสียงคนหักไม้มันว่าหักไม้ดังพัวโลด ผมก็เลยหันหา บัดนี้หันไปผมไปเห็นแสงแสงขึ้นจากดินจากเงาไม้มันว่าแสงลอยขึ้นแหมบัดนี้ ลอยขึ้นมาตรงมาหาผมมันว่า โอ๊ยขนคิงลุกพี่น้อง ผมก็แล่นมันว่าแสงนั่นก็ไล่ผมไล่ผมอยู่กลางดอนพู้นแหม ตำป่าตำไม้ออกมามันว่าจั่งซี้ล่ะ ผมก็แล่นมาเดะนี่แล่นแล่นมาหาอ้ายในเถียงนี่มันว่าเบิ่งแหน่เป็นหยังหนามขวดมันว่า บัดนี้มันก็เลยถามว่ามันลอยไปทางใดจักลอยไปทางใดแล้วผมบ่ได้เบิ่งแล้วผมคาแต่ย้าน ผมก็ตื่นเนาะมันว่าเป็นแสงขึ้นพิ วงซ้ำพี่ว่าเห็นคักคักมันว่า เป็นแสงแดงๆมันว่ากลมๆไล่ผมนั่น แบบว่าแสงนั่นมันสิลอยตามหลังมาเลยมันว่า มันก็เลยแล่น ผมแล่นจนฮอดอั่นอยู่เถียงนำอ้าย ก็เลยว่ากูบอกมึงแล้วมึงบ่ฟัง นี่ มันบ่มันบ่มาเด้มันนอนอยู่นำผมเลย จนฮอดตอนเช้า ผมกับมันก็เลยชวนกัน ไปถามมันหลวงหลวงตาอยู่วัดน่ะแหม ก็เลยไปถามว่า ผมเห็นแสงตลอดทุกวันพระ บัดนี้หลวงตาก็เลยว่า หลวงตาก็เห็นคือกัน แสงมันสิลอยข้ามวัดมานี่ล่ะ หลวงตาก็เลยว่าอย่าไปสนใจ เขาเที่ยวทางนี้ตลอด หลวงตามาอยู่นี่จักเท่าใดปีแล้วหลวงตาเห็นตลอดมันเป็นเส้นทางของเขา หลวงตาบอก บ่ต้องไปสนใจดอก เพิ่นก็เลยว่ามันมันออกจากดอนนั่นเด้ นั่นล่ะมันเป็นเส้นทางของเขาเที่ยว เขาเที่ยวของเขาหาอยู่หากินของเขา เขาบ่ได้ทำร้ายเฮาก็เรื่องของเขาก็อย่าเขาบ่ต้องไปสนใจเด้อ บัดทีนี้มันว่าผมก็บ่ได้สนใจเพราะว่าผมก็กรีดยางตลอดบัดนี้ผมเห็นตลอด เห็นตลอดเท่าทุกมื้อนี่มันว่า บัดนี้อีกผู้หนึ่ง เพิ่นเว้าเนาะเพิ่นฟังนำกันโอ้ย แม่นเฮานี่เฮาสิแล่นเลยเฮาสิตามไปคูบเลยว่าซั่นว้ายยายดวนว่าไปเถอะเจ้า เที่ยมันเป็นแสงผีปอบแสงกระสือยายดวนว่า อุ๊ยข้อยบ่ย้านดอกเพิ่นว่าโอ๊ย บัดนี้โจมันเลยว่าโอ๊ยบ่ย้านก็เป็นตาย้านอยู่เด้อครับมันว่าผมเห็นทุกศีลมันว่า แต่ว่า ผลสุดท้ายก็บ่รู้ว่าแสงอิหยังแต่ว่า มันสิมีเท่าทุกมื้อนี่มันว่า แต่ว่ามันก็บ่ได้ก็บ่ได้มาทำร้ายเฮา เฮาก็กรีดยางเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮาไปมันว่าจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าผมก็บ่สนใจวันพระผมก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเบิ่งล่ะมันว่าเพราะว่ามันชินแล้วมันว่า ผมชินแล้ว แต่ว่า ผมนั่นก็บ่ได้เข้าไปดอนนั่นเดะกลางคืน ผมก็สิกรีดแต่ยางผมแต่ว่ากลางเว็นผมเข้าไปอยู่ คันยามเห็ดออกมันเว้าผมเข้าไปหาอยู่เห็ดปวกนี่ออกหลายหลายมันเว้าในดอนนั่น แต่ว่ากลางคืนผมสิบ่ไป ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังว่ามันเป็นแสงประหลาด อันที่มันออกจากดอนที่ยายดวนเว้าให้ฟังนั่นล่ะที่ว่ามันเป็นหม้อหม้อดินนั่นล่ะ ยายดวนก็เลยคิดว่า แสงผีปอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาเอาของไปถิ่มยายดวนคิดว่าได้นี่มันสิออกหาอยู่หากิน พี่น้องว่าคือยายดวนบ่ แต่ว่ายายดวนก็สันนิษฐานซื่อๆดอก ก็เลยมาบอกให้พี่น้องฟัง คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังเจอกันคลิปหน้าพี่น้องแต่ว่ายายดวนฝากกดติดตามช่องยายดวนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ยายดวนก็สิไปหาถามเอาเรื่องเล่าต่างๆมาเล่าให้พี่น้องฟัง ไปแท้พี่น้องถามแท้เพราะว่า ยายดวนอยากมีเรื่องเล่ามาเล่าในช่อง YouTube พี่น้องฟังแหม คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ